ฮัลโหล
ว่าไง
เฮ้ย จริงเหรอ แต่พี่เอ็มอยากกินบ้างอะเดี๋ยวพี่เอ็มจะโชว์ vlog พี่เอ็มจะโชว์ให้วิดีโอดูว่า โชว์ให้เพื่อนๆดู อันนี้คือรูปที่น้องส่งมาให้ดู แล้วน้องก็กำลังกินอยู่ น่ากินมากอะ <laughs> ต้องสูจ้ะ
ถ้าไม่ซูนนี่รู้เลยว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่น
อ่า
แต่กลับไทยไปทำไม่ได้นะ
<laughs> มันคนมันคนละแบบกันอะ
มีคนเคยเล่าว่านางลืมตัวกลับไปนางซูเต็มที่มีแต่คนมอง
จริงเหรอ
อืม
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวไปวิ่งนะ
We're all on board, and then everyone in customer service and that got so behind the numbers.
กลับมาละ ตอนนี้ร้อนมากแกม จะกินกาแฟอีกรอบนึง <laughs> ขอเติมพลังด้วยกาแฟสักนิดนึง เพราะว่า เออแกมปกติแกมจะพยายามกินข้าวประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองนะคะ เพราะว่าแกมเพิ่งกินขนมปังไป แล้วก็กินกาแฟไป กาแฟแก้วที่สองของแกมคงกินไม่หมดหรอกนะ จะใช้กาแฟนี้ของที่ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะ มาแต่งหน้ากันดีกว่า กาแฟเหมือนเดิม เอาจริงๆว่าไม่แนะนำไม่ซื้อเพราะว่ามันจะ แกว่ามันมีความ หนืดมากเกินไป น้องหมีบราวน์ คนต่อไปเป็นที่ปัดแก้ม สี ซี อาร์ ศูนย์สอง นะคะ จะเป็นสีชมพูนี้ ก็โอเคนะ แค่ว่ามันดูเป็นน้ำๆกว่าเดิมเฉยๆแป้งตัวต่อไปที่เราจะใช้นั้น แม็ก Studio Fix เขียนคิ้วไปนะคะ ใช้เจ้ากิโกะ ไปคิ้วออกมาอย่างนี้ ไม่ค่อยปลื้มกับอันนี้เท่าไหร่ แม็ก Paint Pot สี Groundwork นะคะ สีเป็นอย่างนี้ ขยับขยับขยับเข้ามาสิ เราจะไปให้ไวเพราะว่า เราขี้เกียจแต่งหน้านานๆวันนี้ใช้ palette ของ แม็ก อันนี้นะคะ Burgundy Burgundy Times ไนน์ ใช้สีนี้กับสีนี้ผสมกัน Makeup Geek นะคะ สี Shimmer Shimmer นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ป๊าดสีดีงามมากอะ แล้วก็เติมหัวตาสักนิดนึง เพื่อความ ตาสว่าง นี้นะคะ มาสคาร่าของ Maybelline ตัวเดิม ใช้ที่ปัดแก้มของ Sleek นะคะ สีนี้ จะเน้น ลิปเราวันนี้เราจะใช้ Maybelline ตัวนี้ซึ่งเราชอบมากเพราะว่าเนื้อมันดีนะคะ Gradation ตัวนี้สีนี้ด้วย แล้วแบบแกมชอบงานตรงตรงนี้มากเลยอะไอที่มันเป็นปลายๆอันเนี้ย มันสามารถเกลี่ยได้ มีลิปของ Colourpop อยู่นะคะ สี มีดี้นะคะ แบบจะเป็นสีอย่างนี้ เติมนิดนึง เสร็จแล้ว นี่กี่โมงแล้ว หิวข้าว โอเค บ่ายโมงยี่สิบแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน มีมิโซะที่ยำซื้อมาใช่ป่ะ แล้วก็ใส่เต้าหู้เข้าไป แล้วยำก็เติมน้ำร้อน แล้ว โอ้ย ควัน ฮัลโหล กลับมากลับมา แล้วก็เดี๋ยวยำกินกับอันนี้ เป็นอะไรที่ไม่เข้ากันเลย ชากิว British Chicken with Basil Dressing and Roasted Tomatoes นี่นะคะ ซื้อมาจาก Mark and Spencer Game of Thrones มาแล้วค่ะ มันเหมือนแบบจะเป็นน้ำ dressing แบบกะเพราแกมให้ดู แกมให้ดูข้างใน เป็นอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ น่ากิน กินไหมงำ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  ลองกินคำแรกก่อน อะไรที่เป็นงาน low fat อะแกมคิดว่ามันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเขาทำออกมาใช้ได้เลย ซอสที่มันเป็นอะไรอ่ะ มันผสมกับเอ่อใบกะเพราอ่ะ แล้วหอมมาก แล้วมันก็จะมี rocket แบบผักแบบขมๆอ่ะ อร่อยเดียว ไม่อยากใช้กระเป๋าใบนี้เลยอ่ะ แต่มันจำเป็นอ่ะ <laughs> ไปดีกว่า ไป
Uh, it's like grumpy eyes.
อันนี้คือคล้ายๆห้างอะ ห้างนี้แบบมีแบรนด์ต่างๆมากมาย The Benham น้ำหอม มีชิชาโด รอร่าเกลเลอร์ สิ่งที่เราจะมาดูวันนี้คืออันนี้ อยากได้อันนี้มากเลย ดูสิ น่ารักอ่ะ อันนี้ไม่บอกเลยว่าแบบเป็นแค่มุมเล็กๆเท่านั้น
Beautiful, but out of stock.
Oh, this one.
All of these are out of stock.
All of this.
Yeah.
<laughs> Oh, that's sad.
Hoping it will come today in the evening or maybe tomorrow. We usually get stock
Okay. Okay then.
beginning of the week.
Yeah. Okay. I come and check again.
Yeah.
Oh, thank you very much.
Yeah, sure.
เราเมื่อกี้ไปลองไฮไลท์ตัวใหม่ของ Urban Decay ที่มันออกมา เขาบอกว่ามันหมด <laughs> น้ำตาจะไหล ออกกันเถอะ ไม่มีอะไรอะ มีกาแฟ มีร้านเสื้อผ้า อันนี้เราจะมาซื้อขนมร้านนี้กัน จูเลียน something ดูขนมซะก่อน
Sorry?
ที่ไหนดีคะ Apple tart น่ากินมากอ่ะ อันละอันซ้ายสุดอ่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะ แต่เรามาเพราะว่าเราอยากกินอันเนี้ย Um, it's for takeaway. May I have one royal crunchy chocolate?
Yes.
And apple tart, please.
Banana, okay.
อันนี้เพิ่งมีขายที่นี่เอง สวยมากอะ ขี้ขี้เราได้สองอันนี้มา แล้วเราก็ได้อันนี้มา นั่งดู Game of Thrones เหมือนเดิม บางคนอาจจะงงว่ามานี่ได้ยังไง <laughs> ประเด็นคือว่า ไปมหาลัยแล้วจะนั่งทำงานแล้ว แต่ลืม password ของระบบที่แกมจะต้องเข้าไปนั่งทำอะค่ะ ก็เลยกลับมาเลยโมโหไม่ทำแล้วเดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้ทีเดียว แล้วเดี๋ยวตอนหกโมงแกมก็จะไปเจอเพื่อน เดี๋ยวแกมจะนั่งดู Game of Thrones แล้วก็กินขนมผ่อนคลายอารมณ์สักพักหนึ่ง
Every day, every night.
อ้ำ
What does Mama look like now?
อือหือ
Has she started to bloat? Has her skin turned black?
ทาร์ตแอปเปิลอร่อยมาก แต่หวานนะ แต่คืออร่อยอะ
She was good.
แกมเล่นเครื่องสำอางนิดหน่อยแล้วมันแกมว่ามันเยอะไป แกมก็เลยจะลบออก <laughs> ก่อนที่แกมจะไปเจอเพื่อน ลบทุกอย่างเลยนะ ใช้ที่ล้างหน้าของฮาดาลาโบนะคะ ตอนแรกคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นน้ำมันแบบเป็นน้ำมันทาหน้า เราก็ทาหน้าซะดิบดีเลย แล้วก็ลงแป้งตามก็คิดว่าเออทำไมวันนี้เนี่ยหน้ามันดูแบบมันฉ่ำเป็นงานเกาหลีมาก เราคิดว่ามันเป็นน้ำมันแล้วเราส่งไปถามน้อง น้องบอกมันเป็นน้ำมันพี่แกมันไม่ใช่น้ำมันธรรมดา มันเป็น olive oil เป็นน้ำมันมะกอก ซึ่งเอาไว้ล้างหน้า เซ็ง แต่ก็นะ ใช้นี้แหละ ดีอ่ะ ชอบ ชอบยิ่งกว่าตัว L'Oreal ที่แกมบอกอีกเนี่ย ตัวเนี้ย แกมชอบตัวนี้ ตัว Hada Labo มากกว่า แต่คือ L'Oreal ใช้ได้ เนื้อมันเขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อมันไม่เหมือนกันอะ ตัว Hada Labo เนื้อ เนื้อจะดีกว่า แกมามีนัดกับเพื่อนตอนหกโมงเย็น แล้วแกมก็ไม่รู้ว่า <laughs> แกมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนแกมจะคุยกับแกมเสร็จประมาณกี่โมง มีคนถามเหมือนกันว่าแกมใช้สกินแคร์อะไร มีความรู้สึกว่าหน้าแกมใสขึ้น ที่จริงอะแกมจะบอกว่าแกมไม่ได้หน้าใสขึ้นนะ <laughs> แกมไม่ได้หน้าใสขึ้นแต่ว่าแกมอาจจะขาวขึ้นแล้วเพื่อนๆก็ดูว่าหน้าแกมใสขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าผิวแกมตอนอยู่ที่ไทยอะคือดีกว่านี้ อยู่ที่ไทยอะแกมก็โดนแดดเนี่ย เพราะแกมเป็นคนที่ว่าไม่ไม่ได้หลบแดดอะ ไม่ได้หลบแดดอะไร แต่พออยู่ที่นี่ผิวมันขาวขึ้นแล้วมันดูใสขึ้นเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะรู้กันว่าแกมหน้าแกมใสขึ้น สิ่งที่แกมใช้คือเนี่ยแกมก็แค่ล้างหน้าไปแต่ละวัน แล้วก็ใช้พวกมอยเจอไรเซอร์ที่แกมโชว์ไปเรื่อยเปื่อยอะ ใช้มอยเจอไรเซอร์ของโซวาซูด้วย ไอโซวาซู First Care Activating Serum อะ แล้วก็ฮาดาลาโบ ฮาดาลาโบที่เป็นน้ำตบ ฮาดาลาโบที่เป็นเจล มีอะไรอีก Dot Free Resilience ก็เนี่ยเป็นเป็นแค่งานแค่แบบให้ความชุ่มชื้นเอง แกมแทบแบบไม่ได้ใช้อะไรเลย เวลาเข้ากล้องอ่ะ เวลามันโดนแสงอะค่ะ มันจะดูเหมือนหน้าแกมสว่างนิดนึง <laughs> แต่แกมไม่ได้หน้าใสขนาดนั้นหรอก เราเพิ่งกลับมาจากเจอเพื่อนแล้วหิวมาก นี่คือ เอ่อ จะไม่เชิง <laughs> จะว่าเรียกอาหารเกาหลีก็ไม่ถูก เป็นงานนำซุปมิโซะที่เหลือ แล้วก็สาหร่ายที่เหลือ แล้วก็เต้าหู้ที่เหลือ ต้มใส่โกชูจัง ทุกคนคงงง เมื่อกี้แกเพิ่งกินไปไม่ใช่เหรอ แกกินอีกแล้วเหรอ กินมาเมื่อตอนสี่โมงอ่ะ อันนั้นอ่ะ นี่กี่ทุ่มแล้วอ่ะ จะสามทุ่มแล้ว อืม แล้วก็ขนมเค้กยังอยู่ กินไม่หมด จะหยิบอันนี้ให้ อืม ไม่ควรดูวิดีโอนี้ตอนกลางคืน เพราะว่าจะเป็นอะไรที่ทรมานมาก ไม่มีอะไรกิน อืม ซูชินะ ไม่มีอะไรเลยรู้ป่ะ มีแค่แซลมอน แล้วก็มีอะโวคาโดแค่เนี้ย อร่อยมาก อืม แล้วแบบ อากาศข้างนอกมันหนาวมากเนาะ แล้วพอมากินอย่างเงี้ยแล้วแบบ โอ้ย แกมาอยากอ่านหนังสือนะ ตอนแรกอะคิดว่าแบบเจอเพื่อนแล้วจะกลับมาอ่านหนังสือใช่ป่ะ แต่คิดเราไม่ไหว มีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อย ก็เลย <laughs> นั่งเล่นคอม ตอนนี้แกกำลังบ้า ใครรู้จักไอคอนบ้าง น่าจะอ่านว่าไอคอนมั้ง ไปดูรายการ เราดูจาก G-Dragon ก่อน คือเขาเป็นรายการ เขาเรียกว่าอะไรอะ Winner หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ที่มันเป็นแข่งกันแบบมี Winner แล้วก็มี iKON อะที่เขาแบบทีม A กับทีม B อะ แล้วเปิดไปดูแล้วฟังเพลงเขามีความรู้สึกว่าเออเก่งเนาะวงนี้เก่ง Winner ก็เก่ง คือที่คุยที่เห็นพิมพ์พิมพ์อยู่เนี่ยคือแกกำลังนัดกับเพื่อนว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ลอนดอน เราไม่บอกว่า จะไปที่ไหนจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคน เราจะเดินทางเขาจะมีสองแบบมี National Express อันนี้ อันนี้ National Express นี่จะเป็นรถโค้ชที่เป็นแบบคล้ายๆรถรถบัสอะค่ะ มันจะถูกกว่าเมื่อเทียบกับเอ่อ National Rail ซึ่งเป็นไอ้นี่เป็นรถรถไฟนั่นเอง แล้วก็นัดกับเพื่อนแล้วว่าเอาแบบถูกเถอะ <laughs> ไม่ต้องแพงหรอก ตอนนี้ก็ดึกแล้วเป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆแกมดูเพื่อนรักเพื่อนร้ายอยู่กำลังมันเลย พอตอนสิบสองเนี่ยเริ่มมันละ ก็เดี๋ยวไงวันนี้กำลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ยังไงวันนี้เพื่อนๆก็ฝันดีแล้วกันนะ บ๊ายบาย